เคยสงสัยกันไหมครับว่าในทางกฎหมายเนี่ยเด็กคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นลูกของใครกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับแนวคิดที่สำคัญมากๆในกฎหมายครอบครัวไทย นั่นก็คือคำว่าบุตรชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อสิทธิและชีวิตของทุกคนในครอบครัวเลยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามตั้งต้นเลย ที่ดูเหมือนจะง่ายๆนะ แต่จริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งมากคำถามนี้แหละครับ คือก้าวแรกที่กฎหมายจะต้องตอบให้เคลียร์ เพื่อวางรากฐานชีวิตให้กับเด็กทุกคนที่เกิดมา ไอ้คำว่าบุตรชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคที่ฟังดูไกลตัวนะครับ แต่มันคือประตูเลย ประตูสู่สิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆ ของเด็กคนหนึ่ง ตั้งแต่เรื่องมรดกไปจนถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ปกครอง เรามาดูกันเลยครับว่าทำไมสถานะนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างสะพานทางกฎหมายที่แข็งแรงมากๆเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือการปลดล็อกสิทธิต่างๆให้กับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการรับมรดก หรือการใช้นามสกุล แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจนของพ่อแม่ ในการเลี้ยงดู และให้การสนับสนุนทางการเงินนั่นเองครับ โอเค ทีนี้พอพูดถึงความสัมพันธ์ทางกฎหมายเนี่ย เราจะเริ่มจากตรงไหนกันดี ก็ต้องเริ่มจากจุดที่มันเคลียร์ที่สุด ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือสายใยระหว่างแม่กับลูกครับ ทีนี้ลองดูภาพนี้กันนะครับ มันน่าสนใจมากเลยนะ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า กฎหมายเนี่ยเขามองสถานะของความเป็นแม่กับความเป็นพ่อ จากจุดเริ่มต้นที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยสำหรับฝ่ายหนึ่งมันชัดเจนจบในตัวเอง แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันมีเงื่อนไข มีความซับซ้อนกว่านั้น และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ตามที่มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก เขาบอกว่าชัดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงที่ให้กำเนิดบุตรน่ะคือแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายเสมอ จบเลย ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก นี่คือหลักประกันแรกที่แข็งแกร่งที่สุดที่กฎหมายมอบให้กับเด็กทุกคนครับ แล้วถ้าเป็นในเคสที่เจอกันบ่อยมากๆล่ะครับ คือพ่อแม่ไม่ได้แต่งงานกัน จะเกิดอะไรขึ้น อ่า เรามาดูกันต่อเลยครับว่า ความเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง สำหรับฝ่ายพ่อที่ไม่ได้แต่งงานกันเนี่ย กฎหมายก็ไม่ได้ใจร้ายปิดประตูซะทีเดียวนะครับ มาตรา หนึ่งห้าสี่เจ็ด เนี่ยเขาให้ทางออกมา สาม ทางหลักๆ เลย อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้แหละครับ หนึ่ง คือไปแต่งงานกันซะทีหลัง สอง ก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตรให้เป็นเรื่องเป็นราว หรือ สาม ถ้าตกลงกันไม่ได้จริง ๆ ก็ให้ศาลตัดสินไปเลย ซึ่งทั้ง สาม ทางนี้ก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือสร้างสายใยทางกฎหมายให้เกิดขึ้นครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูในโหมดปกติกันบ้าง หรือที่เรียกว่าเป็นค่าเริ่มต้นของกฎหมายสำหรับเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่แต่งงานกันครับ ก่อนจะไปต่อเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องมือสำคัญของกฎหมายอันหนึ่งก่อนนะครับ เขาเรียกว่าข้อสันนิษฐาน เอ๊ะ มันคืออะไร ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือกฎตั้งต้นที่กฎหมายบอกว่า เฮ้ เราจะเชื่อแบบนี้ไว้ก่อนนะถ้าไม่มีใครเอาหลักฐานที่ดีกว่านี้มาหักล้าง มันช่วยให้ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นที่เคลียร์มากๆครับ ไอ้กฎตั้งต้นที่ว่าเนี่ยมันก็คือ กฎหมายจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าสามีของแม่น่ะคือพ่อของเด็กโดยอัตโนมัติ คือไม่ต้องไปสืบไปหาอะไรให้วุ่นวายเลย ถามว่าทำไมล่ะ ก็เพื่อให้เด็กมีสถานะทางกฎหมายที่มั่นคงทันทีที่ลืมตาดูโลกไงครับ สามร้อยสิบ วันตัวเลขนี้ต้องจำเลยนะครับสำคัญมากๆ มันคือกรอบเวลาที่กฎหมายเขาขีดเส้นไว้ หลังจากการแต่งงานมันจบลง ไม่ว่าจะหย่ากันหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต ถ้าเด็กเกิดในช่วงเวลานี้พอดีเป๊ะ กฎหมายจะยังสันนิษฐานว่าเด็กเป็นลูกของอดีตสามีอยู่ เพื่ออะไรก็เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กต้องอยู่ในสภาพที่เคว้งคว้างไม่มีพ่อตามกฎหมายนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าชีวิตจริงมันไม่ได้เรียบง่ายเหมือนในตำรา และการแต่งงานก็เหมือนกันครับ มาดูกันครับว่ากฎหมายจะรับมือกับสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกยังไง อ่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่ชวนปวดหัวเลยครับ คือผู้หญิงคนหนึ่งมีสามีอยู่แล้วนะ แต่ดันไปแต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าสมรสซ้อนนะครับคำถามคือ แล้วกฎหมายจะสันนิษฐานว่าใครเป็นพ่อกันล่ะทีนี้ คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะกฎหมายดันไปสันนิษฐานว่าเด็กเป็นลูกของสามีคนที่สอง คือคนในการแต่งงานครั้งหลังสุด เหตุผลก็น่าจะเพราะกฎหมายมองว่าผู้หญิงน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับคู่สมรสคนใหม่มากกว่า ก็เลยให้น้ำหนักไปทางนั้นครับ และนี่คืออีกหนึ่งกรอบป้องกันที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กเลยนะครับ กฎหมายเขาบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าภายหลังศาลจะตัดสินว่าการแต่งงานของพ่อแม่เป็นโมฆะคือเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยก็ตาม แต่คำตัดสินนั้นน่ะจะไม่มีผลย้อนหลังไปทำลายสถานะความเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของเด็กเด็ดขาด คือเด็กต้องได้รับการคุ้มครองไว้ก่อนเสมอ สไลด์นี้ยิ่งโชว์ให้เห็นเลยว่ากฎหมายพยายามจะยืดหยุ่นแค่ไหน คือถ้าผู้หญิงแต่งงานใหม่ ภายในกรอบเวลา สามร้อยสิบ วันที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ไอ้กฎตั้งต้น หรือข้อสันนิษฐานเรื่องความเป็นพ่อน่ะ ก็จะถูกย้ายจากอดีตสามีมาอยู่กับสามีคนปัจจุบันทันทีเลยครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด เอาละครับ ดูรายละเอียดที่มันซับซ้อนกันมาเยอะแล้ว แล้วอะไรล่ะคือหลักการใหญ่ หลักการเดียวที่อยู่เบื้องหลังกฎเกณฑ์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็คือคำตอบครับ ไม่ว่ากฎที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะดูง่าย หรือจะดูซับซ้อนวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม ทั้งหมดมีดาวเหนือคอยนำทางอยู่ดวงเดียวกัน นั่นก็คือเป้าหมายสูงสุดที่จะต้องคุ้มครอง และดูแลผลประโยชน์ของเด็กให้ดีที่สุดเสมอครับ นี่คือหัวใจของมัน และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในขณะที่รูปแบบของครอบครัวและก็สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไอ้กรอบกฎหมายที่มีมาอย่างยาวนานเหล่านี้มันยังสะท้อนความเป็นจริงของโลกยุคปัจจุบันได้ครบถ้วนอยู่หรือเปล่า